สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับแอดมินเจฮะสำหรับวันนี้นะฮะผมก็จะมารีวิวขายรหัส ROV เช่นเคยนะครับ ID นี้เป็น ID ที่ 987 กันแล้วนะครับ ก็ผมพูดง่ายๆเลยครับ เป็น ID ที่ผมขายในราคาที่ค่อนข้างถูก ดังนั้นใครที่งบไม่เยอะมาก สามารถเอื้อมถึงได้ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะตัวนี้ผมขายในราคาแค่เพียง 4,000 บาทเท่านั้น 4,000 บาทคุณได้อะไรไปบ้าง 1 คุณได้ skin Medical Butterfly ซึ่งบางคนหมดไปมากกว่า 4,000 บาทในการสุ่ม skin นี้ skin เดียว และที่สำคัญมียอนมังกร มี ดาซี่ที่เป็นร่าง skin limited นะครับมูนไลท์มีทั้งไฮยาเตะและเอนโซนะครับและคิวเลนตำรวจก็ยังมีด้วยดังนั้น ID นี้ 4,000 บาทถ้าไปเติมเองไม่มีทางที่คุณจะได้ของขนาดนี้ ดังนั้นซื้อ ID นี้กับเราข้อมูลครบทุกอย่างสามารถเปลี่ยนเป็นของคุณได้ทันทีในราคา 4,000 บาทครับ มาดูกันว่า ID ที่ 987 จะตอบโจทย์กับคุณหรือเปล่านะลองดูกัน เบื้องต้นฮีโร่ 81 skin 129 rank ปัจจุบันแพลตินัม 2 ยังไม่ได้ ทำการ re-season ด้วยนะครับ ก็ไปเก็บกันเอาเองในส่วน ID นี้เนี่ยมันเป็นการซื้อผมซื้อไว้ค่อนข้างนานและดังนั้น rank จะค่อนข้างต่ำซึ่งคุณผู้ชมที่ซื้อไปก็สามารถไปปั้น rank กันได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับในส่วนของฮีโร่หลักๆ ที่รหัสนี้นิยมเล่นมีวูคองมูลาดไฮยาเตะฟลอเรนติโนเอนโซยอนแลสนาคอสและตัวละครอื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็เจ้าของเก่าเขาเล่นไว้ประมาณนี้ ในส่วนข้อมูลสถิติการเล่นโหมดจัดอันดับ Grand Battle 10v10 และโหมดอื่นๆ คุณผู้ชมดูตามนี้เลยนะ ใครดูไม่ทัน stop นะครับ ด้านบนสกอร์ MVP Legendary Pentakill Quad Kill ตามนั้นเลยสกอร์พื้นฐานรับทราบไปหมดแล้ว ทีนี้มาดูที่ฮีโร่กันครับฮีโร่ผมขออนุญาตนำเสนอในส่วนของตัวที่มีทั้งหมดนะครับ ก็จะไล่ตั้งแต่เบลดัมเลื่อนลงมาผมจะเลื่อนลงมาให้นะครับ ใครดูไม่ทันปรับภาพเป็น HD และกด stop นะครับ เพราะว่าผมเลื่อนค่อนข้างเร็วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นให้อีกรอบ นะครับเนี่ยตัวละครหลักๆก็ดาซี่ก็มีนะครับไฮยาตงไฮยาเตะไวโอเลตอะไรอย่างนี้ซิลอาดูอินนะครับโจ๊กเกอร์นะครับเทวนงเทวนาธคิวเลน นะครับ คีรามูราดลูกนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชมน่าจะเห็นหมดแล้วนะฮีโร่81 ตัวมีตัวไหนบ้างนะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ในส่วนของ skin ทั้ง 129 skin ว่ามี skin อะไรบ้าง 4,000 บาทครับ ได้ skin ที่มีระดับ Mythical ไปด้วยนี่มันเป็นอะไรที่ถ้าคุณไปเติมเองไม่มีทางได้ครับ ต่อให้คุณเติมสุ่มได้ในส่วน skin ตำนานของ Butterfly นะฮะ คุณก็ไม่มีทางที่จะดันให้ ID นี้มีฮีโร่81 skin 129 ได้ในงบแค่ 4,000 นะครับ โอเคมาดูกันครับเริ่มที่ในส่วน skin ตัวแรกที่มีคำว่ามีแล้วเลยนะครับ ผมจะไล่ลงมาตั้งแต่ตอนนั้นนะ อ่ะเริ่มกันตั้งแต่ไฮยาเตะกับเอนโซมูนไลท์2 skin นี้เนี่ยนะครับ ถ้าไปสุ่มเองคุณตีกลมๆเลย skin ละพันก็ได้อะ2 skin นี้ 2,000 เลยนะครับ แต่นี่คุณไม่ต้องไปสุ่มเองสักกระบาทเดียวคุณได้ไปเลยไฮยาเตะมูนไลท์ตัวที่ 2 ครับเอนโซมูนไลท์เป็นตรีมเดียวกัน ซึ่งได้ไปทั้งคู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็น Legend ของโอเมนของฟลอเรนติโนของซูก้าครับ มี Legend ลิเลนาเซเนียลและที่สำคัญมีคิวเลนตำรวจด้วยนะครับ ซึ่งหลายๆคนเวลาซื้อ ID มักจะดูส่วนของ skin นี้เป็นหลัก เพราะส่วนใหญ่คนชอบเล่นคิวเลนกันเยอะ ดังนั้น ID นี้มีให้คุณนะครับ เลื่อนลงมา Legend สกัด Legend เทนนะครับ Legend ของเรียวมะ Legend อเลสเตอร์เตี๋ยวเซียนแวนเฮลซิง Ultimate Skin ของ Violet Aqua Splasher ก็มีด้วยนะครับ Legend ของกาลีของมูลาดอดูอินมาลอดลิปโปโจเกอร์มีหมดนะครับลินดิสเกรกเอมิลี่โอ้ Legend ค่อนข้างเยอะนะ Ultimate Skin ของวูคอง Legend ของแอสทริดมีหมดเลยฮะ Limited ซานิด Limited ทูเรนนะครับ skin AWC ของเซลฟิตไฟนะครับ Limited ของไอริก็มีด้วย รวมถึง Limited ไอริที่เป็นร่างที่จะต้องสมกันค่อนข้างยากนะครับ Summer Bass อันนี้ได้ไปด้วยเลยนะครับ เป็นร่างทะเลนั่นเองนะครับในตระกูล Summer นะฮะที่เหลือก็จะเป็น Limited และ Valor Pass ต่างๆ รวมถึง skin นี้ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ Mythical Skin ของ Butterfly นะครับนะฮะบอกเลยว่า Butterfly Phoenix ตัวนี้เนี่ยเป็น skin ที่หลายๆคนนะครับสุ่มและเกลือเยอะมากนะครับ ลองเอาชื่อ skin นี้ไป search ใน YouTube ดูก็ได้ครับ มียูทูบเบอร์หลายคนสุ่มอยู่ เพราะเป็น skin ที่เกลือค่อนข้างเยอะหมดค่อนข้างเยอะ ดังนั้นการที่จ่ายแค่ 4,000 บาท และได้ skin ตำนานตัวนี้ไปด้วยเนี่ย แน่นอนครับว่าประหยัดไปได้เยอะมากๆนะครับเลื่อนลงมานิดเดียวก็จะเจอกับ skin ยอน ซึ่งเป็น skin rare ระดับ Miracle สูงยิ่งกว่า Limited อีกนะครับ เป็น skin ยอนมังกรทองนะครับ หรือ Celestial Markman ซึ่งบอกเลยว่าโคตรหายาก ถ้ามาในกิจกรรมเนี่ยก็หมดกันไปส่วนใหญ่ก็ 2-2,500 บาทนะครับ อันนี้ได้ไปด้วยเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปสุ่มสักบาทเดียวนะฮะ แล้วก็ skin วาเลนไทน์ของเอลสุแจ๊สเลเวอร์อันนี้ก็ไม่ต้องสุ่มครับ ได้ไปด้วยถ้าคุณชอบเล่นเอลสุนะครับ skin ตำนานของยอนของโอมามีหมด Limited มาชา skin Supreme ของ YO นะครับ รวมถึง AIC 2018 ของนาคอสอันนี้ก็จะได้ไปด้วยครับ และยังมี skin อีกเพียบเลยครับ Limited ของซิล Limited ลิเลียนา skin ครบรอบ 3 ปีของมอทอส Limited ของวูคองร่างสายฟ้าน้ำแข็งนะครับ Limited ของไฮยาเตะไฮยาเตะพีตาโขนรวมถึงดาซี่อินเตอร์สเตล่าอันนี้ก็จะได้ไปด้วยโดยที่ไม่ต้องไปสุ่มเลยนะครับ เลื่อนลงมาก็จะเจอ skin อื่นๆอีกเพียบครับ Limited Legend โอเคหมดครับ นี่คือ skin ทั้งหมด 129 ตัวผมจะเลื่อนจากล่างขึ้นไปบนให้ถึง skin ล่าสุดที่มีคำว่ามีแล้วนะครับ นี่คือ skin ทั้งหมดเลยนะครับ 129 skin ก็ลองไปตัดสินใจลองไปพิจารณากันดูครับว่าจ่ายแค่ 4,000 บาทกับ skin ทั้งหมดที่ได้ไปนี้มันคุ้มไหม ผมบอกเลยว่าถ้าเราแค่พูดถึง skin rare pure ๆ ไม่ว่าจะเป็น Butterfly Phoenix ยอมมังกรนะครับดาซี่อินเตอร์สเตลล่าและเอนโซกับไฮยาเตะเนี่ยแค่ 5 ตัวนี้เนี่ยเงิน 4,000 ก็เอาไม่อยู่แล้วนะครับ นี่จ่ายมา 4,000 ได้ทั้งหมดที่พูดไปเลยนะครับ และที่สำคัญครับ ID นี้เนี่ยนอกจากฮีโร่ skin จะน่าสนใจแล้ว rune ก็ยังมีความหลากหลายพอสมควรตามงบประมาณที่ได้มานะครับ ก็ 10เริ่มดูที่ rune เวล10 ก่อนนะ เจาะเกราะ100มีให้ครับ Rampage ที่เป็น rune cri มีให้ Golden Body ที่เป็น rune ออกแนว tank ออกแนว support มี 5 ชิ้นไปปั้นเพิ่มได้สำหรับ rune mage มีทั้ง Desolate และ ในส่วนของ rune carry ตีเร็วก็มีนะครับ เป็น rune Awake นะครับ แล้วก็มี Rage ที่เป็น rune อัตรา cri pure ๆด้วยนะครับ ดังนั้นสาย mage สาย carry Assassin เจาะเกราะอะไรพวกนี้เนี่ยมันมีค่อนข้างที่จะครบเครื่อง เว้นแต่พวกสาย tank support อันนี้อาจจะต้องปั้นเพิ่มเล็กน้อยนะครับ ในส่วนของ rune ม่วงนะครับ ก็จะมี rune Protect ที่เป็น rune แนว tank แนวถึก แนว support แนวยืนอะตัวแนวหน้าแนวหน้าเลยนะครับ ก็จะเป็น rune Protect ซะส่วนใหญ่ ส่วน Assassin กับ Spirit อันนี้ Carry Assassin เล่นได้หมดเลยนะครับ mage บางตัวก็ได้ Essence Reaver ก็นาคอสมูลาตัวที่ต้องใช้ stat ดูดเลือด rune ชนิดนี้ตอบโจทย์ และ rune Thorn อันนี้เป็น rune เน้นอัตรา cri จริงๆ Carry ส่วนใหญ่ก็จัดควบคู่กันอยู่แล้วก็เลือกสรรกันตามสะดวก ในส่วนของ rune แถวเขียวมี Prowess ที่เน้นถึกพลังชีวิตเยอะๆเลยนะครับ Dragon Claw ที่เน้นในส่วนของเจาะเกราะ Stain ที่เน้นเจาะเกราะเวทนะครับก็เรียกได้ว่าค่อนข้างครบเครื่อง ถามว่า rune ใน ID นี้มันดีที่สุดหรือยังก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่เป็น rune ที่ค่อนข้างที่จะอยู่ในทุกๆตัวละครที่คนส่วนใหญ่นิยมเล่น ไม่ว่าจะเป็น Carry Assassin Support มันพอจะมี rune รองรับอยู่ดังนั้น ไม่ว่าคุณจะเล่นฮีโร่ตัวไหนใน ROV ก็ตามแต่ rune ใน ID นี้ก็ถือว่าพอจะพลิกผันไปตามสถานการณ์กับตัวละครนั้นๆ ได้ดูได้อยู่ได้ดูบ้าอะไรได้อยู่นะครับอ่ะก็ประมาณนี้ค่อนข้างแนะนำนะ ID นี้ rune ไม่แย่นะครับ ไม่แย่ปั้นเพิ่มเล็กน้อยนะครับ ในส่วนของคลังของใน ID นี้ ก็พวกบัตรเช่าฮีโร่ skin จะมีค่อนข้างเยอะ ลูกแก้วในการสุ่มลอตเตอรี่เนี่ยมีอีก 15 ลูกนะครับบัตรเปลี่ยนชื่อมี 6 ใบ ซึ่งใช้ในการเปลี่ยน 7 ใบ ดังนั้นซื้อ ID นี้ไปเติมเพิ่มอีกแค่ใบเดียวก็จะเปลี่ยนชื่อในเกมได้ทันทีนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นไอเทมจิปาถะจากกิจกรรมต่างๆใน ROV ที่มีจัดขึ้นคุณผู้ชมก็สามารถเก็บไว้แลกได้นะครับ ถ้าไหนยังแลกได้นะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ ID ROV ตัวที่ 987 4,000 บาทครับ ไม่ต้องตัดสินใจเยอะเลย ลองไปพิจารณากันดูสำหรับ skin ที่ได้ว่าคุ้มไหม ผมบอกแค่สั้นๆเลยแล้วกันว่า 4,000 บาทโคตรคุ้มครับ ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจติดต่อมาซื้อ ID นี้ได้เลยที่ช่องทางนี้ เพจเราเลยนะครับ Facebook J เติมเกมพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ หรือถ้าใครหาไม่เจอไปดูที่ description ใต้คลิปนี้เราจะแนบลิงก์แฟนเพจไว้ ID นี้ข้อมูลครบทุกอย่างเชื่อมแค่เบอร์มือถือเท่านั้น ดังนั้นซื้อ ID นี้ไปเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยน password เป็นข้อมูลคุณได้ทันที ดังนั้นใครสนใจ inbox มาที่แฟนเพจของเราได้เลยนะครับ ก็ขอจบการรีวิวรหัส ROV ID ที่ 987 ไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ